ครูจูนี่
ครับผม
น้องลำพูนน้องนัตตี้
แม่ แม่นครับ
ศรีมหาชัยโอ้ศรีมหาภู
ครับบอบิ๊ก
โชคมันโชคมันลำรวยลำรวยวิกแตกสักกะสีได้ยับมือนี่ ล้านเปอร์เซ็นต์
อยากจะไปละ
ถ้าสิยับกะเขากระถอดออกรวด ถอดออกเลยก็ได้ครับก็ต้องยับก็ได้ เก็บไปเลย
ยากเขายาก
เมื่อนี้เจ้าหน้าที่หลายแห้ง
สังกะสีจะเหลือไหมล่ะ
เหลืออยู่ครับพวกกี่แผ่น ถ้าก็ได้อยู่
ยืดต่อได้อยู่
คือรอแพ็คคู่ มันเป็นโตแพ็คคู่พี่นะ มันเป็นโตเด้ เป็นยังไม่ไงที่ตัก ลูกสาวแม่
ลูกสาวแม่หนุ่ม
เลิศ ตั้งใจลูกตั้งใจ ซื่อ นิ่งนิ่งนิ่งเอาแบบตั้งใจเอาเด้อ ก่อนเนาะครูครับพี่น้อง เอาเด้อ ขอพ่อหน่อยเด้อลูกเต่า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่หลักผู้สองผู้เก่า แล้วก็พี่น้อง ทั่วไปนะครับ โดยรวมทั้งผู้นำเฮานะครับว่าจะเป็นท่าน นายกท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และสารวัตรที่มาในวันนี้นะครับโดยเฉพาะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางตำรวจ ทหารนะครับมาดูแลความสงบเรียบร้อยกับพ่อแม่พี่น้องเฮา ก็จะให้พี่น้องมีสติในการกินการเล่นนะครับ แล้วก็บ่ให้ทะเลาะวิวาทกันนำนะครับโดยเฉพาะ ให้คำนึงถึงความเสียหายต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินของพ่อแม่พี่น้องนำนะครับดังนั้นขอฝากนะครับถึงผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าถึงเจ้าของพื้นที่นำนะครับจริงๆแล้วนะครับ ถ้ากำนันอนุญาตอำเภออนุญาตท่านนายกอนุญาตผมก็ต้องอนุญาตเพราะว่าผมกับคนมักม่วนคือพี่น้องนี่แหละพี่น้องม่วนผมก็ม่วนนะครับ
เดี๋ยวเพิ่นเอาแปรงมาท่าครับ
ผมรักแพงกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ความรักตัวนี้ มีเรื่อยๆนะมันก็จะมีเรื่อยๆนะครับต่อไปพี่น้องก็จะได้ม่วนกันนะครับสำหรับผมก็ขอ คุยกับพี่น้องเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ เรียนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลานนะครับเรียนท่านกำนันตำบลกุดลานนะครับเรียนผู้ใหญ่บ้าน หมู่เก้าด้วย แพทย์สารวัตรนะครับผู้ช่วยทุกท่านนะครับ เรียนท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุดลานนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ไหน เอาแต่แอร์ดีแท้ มาเลยครับ
ใกล้แพงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ
มาเลยเด้อ
สถานที่ของเรานะครับก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
เอาไปติดแอร์ใส่เสือ
ขอขอแอบกระซิบนิดนึงนะครับ
เฮงๆมันหมานค่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับฝากไปสักหน่อยหรือเซอร์ไพรส์นะครับ
เขาบุรีเสร็จไป
อาจจะ มีมาไล่ปีใหม่นะครับ ผู้ใด
ครับ
จาก ก่อนท่านรถต่อครับ
โอเคครับ เจอกันหน้าเวทีนะครับผม
ขอเสียงปรบ